สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอย่านตาขาว มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตตรัง มอบแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์ สถานที่ท่องเที่ยว แหล่งเรียนรู้ ในอำเภอย่านตาขาว ให้กับห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง โครงการประกวดเต้น Cover Dance Contest และการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One รับเหรียญเชิดชูเกียรติ วันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ International Literacy Day ภายใต้แนวคิดหลักการพลิกโฉมพื้นที่การเรียนรู้เพื่อการรู้หนังสือ Transforming Literacy Learning Space คณะเจ้าหน้าที่จากบริษัท แพลน ครีเอชั่น จำกัด แพลนทอย กรุงเทพ ตรวจเยี่ยมมุมของเล่นเสริมทักษะ และนำเสนอหนังสือนิทานอ่านประกอบควบคู่ไปกับของเล่นสำหรับเด็กๆในมุมเด็กและครอบครัว ต้อนรับคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ผู้ใช้บริการคอมพิวเตอร์ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน กศน.อำเภอย่านตาขาว ประชุม ชี้แจง แนวทางการดำเนินงาน อาสาสมัครกศน.สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ประเมินพนักงานราชการ ครั้งที่สอง รอบการประเมิน หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของพนักงานราชการ ตำแหน่ง ครูกศน.ตำบล ส่งเสริมการอ่านด้วยรถห้องสมุดเคลื่อนที่ รถอ่านดี และส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กศน.อำเภอย่านตาขาว ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค การศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอย่านตาขาว จัดโครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ
Good afternoon, good evening, good evening, good night, good night, nice to meet you, nice to meet you too.